อ่านะครับตะกี้เลี้ยวไปในห้างห้างปิดนะครับมาชมบรรยากาศสงกรานต์กันต่อนะครับ นี่นะครับ ที่นึกว่าจะมาซื้อแบตเตอรี่นะครับมือถือที่มาร์คโฟฮาซ่านะครับดันปิดนะครับ ต้องย้อนออกมาดูบรรยากาศกันใหม่เลยนะครับ ต้องไป บิ๊กซีนะครับ เล่นน้ำกันเยอะเลยนะครับจังหวัดแพร่นะครับวันที่สิบเจ็ดนะครับวันแห่นะครับ ขนาดห้างมาร์คโฟยังปิดเช้าเลยนะครับไม่รู้ว่าปิดทั้งวันหรือเปล่านะครับ หาร้านอุปกรณ์มือถือนะครับ ไม่รู้ว่า เจ บี มันจะมีหรือเปล่าไม่น่าจะมีนะครับเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับไปทางบิ๊กซีนะครับถ้าเข้าตัวเมืองวันนี้ผมไม่ได้นอนบ้านนะครับคนเยอะมากนะครับ รถติดติดเต็มเลยนะครับ นี่ครับ ทางซ้ายบรรยากาศนะครับ รถที่เขา มาขับเล่นในวันสงกรานต์นะครับก็มาจอดกัน เพื่อเล่นน้ำกันนะครับ พอแล้วครับวันนี้นะครับวันที่สิบเจ็ดก็พอแล้วนะครับ เข้าห้างบิ๊กซีดีกว่าครับเย็นดีนะครับ ตะกี้นะครับตอนที่เราเข้าในตัวเมืองนะครับถ้าใครปวดท้องนี่ลำบากเลยนะครับลงไม่ได้นะครับ นะครับคนเล่นน้ำเต็มเลยนะครับทิ้งรถก็ทิ้งไม่ได้นะครับทำไงดีนะครับ กี้ว่าจะจอดด้านนอกคิดไปคิดมามันคงรถคงไม่เต็มนะครับด้านในนะครับ
เต็มเลย นี่ก็ได้วะ
เข้าในเลยดีกว่า เข้าในไปเลยการทิ้งรถ รุ่นเยอะ ไว้ใจ อ่า นะครับหลังจากถ่ายคลิปท่องเที่ยววันสงกรานต์นะครับคราวนี้ก็เข้าบิ๊กซีมาแล้วนะครับโอเคนะครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ